ขยับไปดูเรื่องของความร่ำรวยที่ผิดปกติของเจ้าหน้าที่รัฐครับ ล่าสุดนะครับมีกรณีเกิดขึ้นโดยปปช.ได้มีการชี้มูลเป็นเจ้าหน้าที่ของสรรพากรจังหวัดสมุทรปราการ 4 ราย ที่พบว่ามีการร่ำรวยผิดปกติ หลังจากที่พบทรัพย์สินในบัญชีรวมแล้วนะครับกว่า 2,000 ล้านบาท ก็มีข้อเสนอไปยังต้นสังกัดให้ไล่ออก พร้อมกันนี้ก็ยื่นต่อศาลเพื่อให้สั่งอายัดทรัพย์สินทั้งหมดทันทีครับ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีมติชี้มูลความผิดเจ้าหน้าที่สรรพากรอำเภอ สาขาบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ 4 ราย กระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่หลังจากพบร่ำรวยผิดปกติ รายการทรัพย์สินไม่สัมพันธ์กับรายได้เกินกว่าฐานะและรายได้ที่ได้รับจากราชการ รวมทั้งตัวผู้ถูกกล่าวหาทั้ง 4 ราย ก็ไม่สามารถที่จะแจ้งที่มาของทรัพย์สินต่างๆได้เชื่อได้ว่าเป็นทรัพย์สินที่มาจากการใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่ มีนายดนัย ดำรงชัยโยธิน มีบัญชีเงินฝาก 7 บัญชี ยอดเงินรวมกว่า 1,189 ล้านบาท นางชลธารคงมั่น บัญชีเงินฝาก 5 บัญชี ยอดเงินรวมกว่า 559 ล้านบาท นางสาวดวงกมลปลื้มสวัสดิ์บัญชีเงินฝาก 3 บัญชี ยอดเงินรวมกว่า 334 ล้านบาท นางสาวอุทุมพร เข็มวิชัย บัญชีเงินฝาก 1 บัญชี ยอดเงินรวมกว่า 1,800,000 บาท คณะกรรมการปปช.ได้ส่งรายงานสำนวนการไต่สวน หลักฐานต่างๆ และทำความเห็นส่งอัยการสูงสุดแล้ว เพื่อยื่นต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ เพื่อขอให้ยึดทรัพย์เป็นของแผ่นดิน และเสนอให้ต้นสังกัดไล่ออกทันที